สวัสดีครับ นี่คือชั่งก่อนชกมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 18 มกราคม อัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin ชั่งก่อนชกเห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลงพรางใครมาขาดมาเกินซ้อมที่ไหนใครพามาเรทราคาต่อรองล่าสุดเป็นยังไง วันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่เป๊ะมากๆหงแดงมีน้ำหนักสุดท้ายเสิร์ฟส่งตรงถึง FC นะ วันนี้มาพร้อมเรทอัปเดตล่าสุดเรทนี่หงแดงวิเคราะห์เรทกับโชคโคราช เรทนี่ถือว่าเป็นเรทที่น่าสนใจเป็นมุมมองของกูรูนะกูรูมองมวยไทยเจ็ดสีไปในทิศทางไหน มุมมองของ Hongdangsurin มองไปในทิศทางใด FC พลาดไม่ได้ วันนี้นะถือว่าเป็นข้อมูลที่แฟนมวยไทยเจ็ดสีพลาดไม่ได้ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งนะ FC คู่หนึ่งนี่เจอกันที่พิกัดน้ำหนัก127สิงห์พยัคฆ์ กิติเมืองสตูลเนี่ย ซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชรนะเมื่อเช้านี่พี่แขกพามา ส่วนคู่ต่อสู้ชาตินักรบศูนย์กีฬาแม่สอดเนี่ย เมื่อเช้านี่นะทีมงานของยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมพามาหรือว่า พี่ตากนะ สัจพรจำเริญศัพท์ พามานะ ซ้อมอยู่ พดุงชัยมวยไทยยิมนะ FC ปีนี้18แล้วเป็นนักสู้จากแม่สอดจังหวัดตาก เมื่อเช้าเนี่ยมาที่พิกัดน้ำหนัก 126.8 ต่ำกว่าพิกัด 0.2 ขณะที่สิงห์พยัคฆ์เนี่ยสิงห์พยัคฆ์มา 127.2 นะสอบ สุดท้ายช่างนะช่างได้ตามพิกัด 127 มวยคู่นี้เลทเปิดนะ FC เลทเปิดเนี่ย สิงห์พยัคฆ์ต่อ 2-1 นะเลทเปิดนี่สิงห์พยัคฆ์ต่อ 20,000 ได้คุยกับพี่แขกนะพี่แขกบอกว่า วันนี้นะไม่เดินกลับบ้านวันนี้ไม่มีเดินกลับบ้านพี่แขกดูว่าสีหน้านะ มั่นใจนะ จังหวะฝีมือนี่สิงห์พยัคฆ์นะเป็นมวยขวาแข้งขวาดี เข้าออกรวดเร็วหลักเหลี่ยม IQ เยี่ยมขณะที่คู่ต่อสู้ชาตินักรบเนี่ย ชาตินักรบหงแดงได้คุยกับน้องนั้น น้องเนี่ยบอกว่าตัวเองเป็นมวยเข่า เป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวาไม่เคยต่อยช่อง7วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ช่อง7ส่วนสิงห์พยัคฆ์เนี่ยเคยต่อยช่อง7มาแล้ว วันนั้นนะช่อง7ต่อยน็อก6คู่เลยต้องหาคู่7มาต่อยสุดท้ายได้สิงห์พยัคฆ์มาต่อยนะวันนั้นสิงห์พยัคฆ์มาต่อยเป็นคู่7ช่อง7ซึ่งถ่ายทอดสดโอ้โห แม่คุณเอ๋ยวันนี้เรทเปิดสิงห์พยัคฆ์ต่อ 2-1 วันนี้นะมวยคู่นี้หงแดงให้ต่อไปที่สิงห์พยัคฆ์ชอบไปที่อาวุธเยอะหลากหลายฝีมือ สมองมวย IQ ดี วันนี้สิงห์พยัคฆ์จะชนะชาตินักรบศูนย์กีฬาแม่สอดสนุก ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดเนี่ยชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2ยอดนาทีบดุงชัยมวยไทยยิมวันนี้เจอกับ F35 ราชานนท์123ยอดนาทีนี่มาตามพิกัด123ขณะที่ F35 มา 124.2 ลด 1.2 นะ สุดท้ายนะลดแล้วเหลือ 122.8 ต่ำกว่าพิกัดไป 0.2 เรทนะเรทเปิด F35 ต่อรองนะ FC เรทเปิดต่อรองนะมวยคู่นี้ F35 เคยแพ้มาที่เวทีมวยราชดำเนินนะชกวันที่ 21 ธันวาคม 68 วันนั้นตลอดการชกทั้ง 5 ยกสนุกยก 4 เนี่ย F35 หลงหลักหลงเหลี่ยมนะ วันนี้เหมือนกันวันนี้มาต่อยที่ช่อง 7 F35 วันนี้ในเรื่องของเวทนะน่าจะได้เปรียบเพราะว่าลดน้ำหนัก 1.2 ขณะที่ยอดนาทีมาตามพิกัด วันนี้มวยคู่นี้ อยู่ที่ว่า F35 ไล่จน ไล่ถึงหาเจอไหม วันนี้ถ้าไล่จนไล่ถึงหาเจอ F35 ก็มาได้แต่วันนี้หงแดงมองว่านะ ยอดนาทีนี่ไวพลิ้วหลากหลาย วันนี้นะยอดนาที รองได้เลย FC หงแดงมองว่ารองยอดนาทีได้ พลิ้วหลากหลายอาวุธเยอะ วันนี้ต่อยกลางวันด้วยหงแดงมองว่า F35 ลด 1.2 ปอนด์เนี่ย ก็หนักพอสมควรนะใช้เวลาลดนานพอสมควร วันนี้ถ้าเกิดว่า ไม่ฟื้น นะไม่ฟื้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นโจทย์หิน ถ้าฟื้นก็สนุกขณะที่ฟื้น คุณต้องไล่ให้จนกระดานด้วยวันนี้ถ้าเกิดไล่ไม่จนก็เสร็จยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมได้เหมือนกัน คู่2วันนี้หน้าเรทเปิดต่อรอง หงแดงให้รองไปที่ยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิม มาที่คู่3คู่3ศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มวันนี้เจอมังกรบูมเด็กเซียน120ศักดิ์เล็กนะพี่เบนเกียรติสงฤทธิ์พามานะสอบเนี่ย 120.2 แล้วมาชั่งจริงได้120ตามพิกัด ขณะที่มังกรเนี่ย วันนี้มา 120.2 เหมือนกันสอบแล้วก็มาชั่งจริงได้120ตามพิกัด เลท ศักดิ์เล็กต่อ 54 นะ FC เลทเปิดศักดิ์เล็กต่อ 54 มุมมองของแดงมองว่าศักดิ์เล็กหนูดูว่าครบเครื่องหลากหลายนอกได้ในดีนะขณะที่มังกรเนี่ยประเภทบอลไซหมาการเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว นะอาวุธหนักแรง วันนี้ต้นๆมองว่ามังกรน่าจะไปก่อนแต่ขณะที่ปลายๆ หงแดงว่าศักดิ์เล็กเนี่ย เป็นมวยมีของยืนระยะเก่งในเหนียวแน่นมวยคู่นี้วันนี้นะ ศักดิ์เล็กต่อ 5-4 วันนี้ให้อยู่ไปที่ศักดิ์เล็กมองว่าศักดิ์เล็กเนี่ยครบเครื่องหลากหลาย ยืนระยะดูดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะมังกรบูมเด็กเสียนเลดเปิดศักดิ์เล็กต่อ 5-4 มาที่คู่เอกเสียงน้อยร้อยล้านเราโชคเจริญราชสีเจอก้องธรณีสันติอุบล 116เสียงน้อยร้อยล้านมาตามพิกัดนะน้ำหนักสุดท้ายเนี่ย116ขณะที่ก้องธรณีเนี่ยมา 117.8 ลด 1.8 นะปอยแรกเนี่ยเหลือ 116.8 ปอย2เหลือ 116.4 สุดท้ายเหลือ 116 ตามพิกัด เรทเปิดนะเรทเปิดเนี่ยเสียงน้อยร้อยล้านนะเสียงน้อยร้อยล้านต่อ19 19.54 เรทเปิดนะเสียงน้อยร้อยล้านต่อ 19.54 มวยคู่นี้วันนี้นะวันนี้หงแดงมองว่าก้องธรณีนะ ลดน้ำหนักเนี่ย 1.8 ใช้เวลาลด3ปอยนะสีหน้าแววตาไม้สุดท้ายเนี่ย ยังดูว่าสดใสซาบซ่าอยู่มวยคู่นี้หนักแรงด้วยกันทั้งคู่เสียงน้อยเนี่ยซ้าย ในเหนียวแน่นขณะที่ ก้องธรณีเนี่ยก้องธรณีครบเครื่องหลากหลายเป็นมวยขวาไฟเตอร์เปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวสรีระรูปร่างดีมวยคู่นี้ถือว่าปากหัวตัวเท่า วันนี้นะก้องธรณีมีเบื้องต้น 50,000 นะ FC เบื้องต้นนี้มี 50,000 วันนี้มวยคู่นี้หงแดงมองว่ารองก้องธรณีได้หงแดงชอบไปที่ มองไปที่ลุกนะไม่ได้เป็นรอง ขณะที่การคุมน้ำหนักมาวันนี้หงแดงมองว่าก้องธรณีเนี่ย ไม่มีปัญหาในเรื่องของการคุมน้ำหนักขณะเสียงน้อยร้อยล้านเนี่ย หงแดงว่าคุมน้ำหนักมาค่อนข้างเยอะ นะคุมน้ำหนักมาค่อนข้างเยอะหงแดงมองว่าวันนี้ ก้องธรณีดูว่า ยืนเทียบสัดส่วนแล้วดูว่าก้องธรณีนี่ใหญ่ลอยกว่าเลทเปิดเสียงน้อยร้อยล้านต่อ 19.54 เนี่ย วันนี้ให้รองไปที่ก้องธรณี วันนี้มวยคู่นี้เบียดบทก้องธรณีจะเบียดเฉือนชนะเสียงน้อยร้อยล้าน ได้แบบสนุกชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาดูมวยรักมวยชอบ ชอบหนึ่งนะวันนี้ชอบไปที่สิงห์พยัคฆ์กิติเมืองสตูลวันนี้ครบเครื่องหลากหลายฝีมือดีนะสมองมวยหลักเหลี่ยม IQ เข้าออกรวดเร็วแข้งขวายาวๆนี้จัดจ้านวันนี้หงแดงมองว่ากระดูกมวยเบอร์มวยดูดีกว่า วันนี้จะชนะชาตินักรบศูนย์กีฬาแม่สอดนี่คือชอบหนึ่งเลทเปิดสิงห์พยัคฆ์ต่อ 2-1 ชอบ2นะชอบ2วันนี้หงแดงชอบไปที่ศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะวันนี้มองว่าศักดิ์เล็ก สรีระรูปร่างวันนี้ได้เปรียบดูว่าใหญ่ดูว่าลอยนะ วันนี้เรทเปิดนะเรทเปิด ศักดิ์เล็กต่อ 5-4 นะวันนี้ชอบ2ให้ต่อไปที่ศักดิ์เล็กส่วนชอบ3วันนี้หงแดงชอบไปที่ยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมเรทเปิด F35 ต่อรองวันนี้ให้รองไปที่ยอดนาทีหงแดงมองว่ายอดนาทีเนี่ยมวยเคยชนะมาพริ้วหลากหลายฝีมือดีนะเบสิกอาวุธดีมากๆวันนี้ถ้าเกิดว่า F35 ไล่ไม่จนหาไม่เจอนะวันนี้หงแดงมองว่าเสร็จยอดนาทีวันนี้ยอดนาทีจะเบียดเฉือนชนะ F35 ราชานนท์ย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่งส่วนชอบสุดท้าย วันนี้ให้รองไปที่ก้องธรณีนะสันติอุบลมองว่าวันนี้ใหญ่กว่านะ มองว่าก้องธรณีใหญ่กว่าคุมน้ำหนักมาน้อยกว่าโอเค ลดน้ำหนักหน้างานอาจจะลด 1.8 แต่การลด 1.8 ดูว่า สีหน้าแววตาของก้องธรณีไม่ได้เสื่อมโทรม วันนี้มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่ก้องธรณีเลทเปิดนะเสียงน้อยร้อยล้านต่อ 19.54 วันนี้ให้รองไปที่ก้องธรณี ก้องธรณีจะเบียดเสือนชนะเสียงน้อยร้อยล้านเบียดเบียดชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ วันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เฮงเฮงรวยๆกันทุกวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ